รวมมือถืองบประมาณไม่เกิน 8,000 บาท ที่น่าใช้สเปคดีประจำเดือนตุลาคม 2023 นี้สรังวันที่ 10 ตุลาคม 66 จุลภาค 14:46 นาทีสนุก กลับมาพบกับรวมมือถือในเดือนตุลาคมอีกครั้งสำหรับใครที่มองหามือถืองบประมาณไม่เกิน 8,000 บาท ที่ต้องการความครบเครื่องที่สุด แบบไม่ต้องจ่ายแพงเกินไปจะมีรุ่นไหนที่น่าสนใจบ้าง เรามาดูกันเลย Tecno Pova 5 Pro 5G Pova 5 Pro 2 อีกมือถือรุ่นใหม่ที่เน้นเครื่องที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการมาพร้อมกับสเปคจัดเต็ม และมีไฟ LED ด้านหลังกับราคาของเครื่องอยู่ที่ 6,690 6,990 บาท เช่นเดียวกัน รายละเอียดสเปคของ Tecno Pova Pro 5G ขนาดตัวเครื่อง ยาว x กว้าง x หนา 168.5 x 76.5 x 9 มิลลิเมตร น้ำหนัก 212 กรัม หน้าจอ ขนาด 6.78 นิ้ว IPS LCD ความละเอียด 1080 x 2460 พิกเซล Refresh Rate 120 Hz ชนิดกระจกกันรอย ไม่ได้ระบุแต่คาดว่า Gorilla Glass 5 ชิปเซ็ตประมวลผล MediaTek Dimensity 6080 กราฟิก Mali G57 MX2 RAM ขนาด8 GB พื้นที่จัดเก็บภายใน 128/256 GB พื้นที่จัดเก็บภายนอก Micro SD FC การเชื่อมต่อ Wi-Fi 802.11b GNAC Bluetooth 4G 5G ADPS DPS ลำโพง Dual Speaker บน และล่าง กล้องดิจิทัลด้านหน้า ความละเอียด 16 ล้านพิกเซล วิดีโอ 1080 p 30 fps กล้องดิจิทัลด้านหลังจำนวน 2 ตัว กล้องหลังความละเอียด 50 ล้านพิกเซล f 1.6 PDF เลนส์ Depth Sensor ความละเอียด 0.08 ล้านพิกเซล วิดีโอถ่ายได้ที่ 1440 p 30 fps 1080 p 30 fps LED Flash ตัวเครื่องกันน้ำกันฝุ่น ไม่ได้ระบุ ลูกเล่นด้านหลัง ไฟ LED ปรับแต่งได้ทั้งหมด 9 แบบแผ่น R ระบบปลดล็อก Face Recognition ระบบสแกนนิ้วมือด้านข้าง แบตเตอรี่ความจุ 5,000 mAh รองรับระบบชาร์จไฟเร็ว 68W ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android 13+5 Yas สี Dark Illusion เงิน Silver Fantasy iQOO Z7X Samsung Galaxy A24 ราคา 7,999 บาท Samsung Galaxy A24 มือถือรุ่นใหม่ที่มีค่าตัว 7,999 บาทกับเทคโนโลยีกล้องความละเอียด 50 ล้านพิกเซล พร้อมกับระบบ OIS และมีหน้าจอ Super AMOLED แม้ว่าจะเป็น 4G แต่ว่าสเปคภาพรวมถือว่าใหม่ และน่าสนใจไม่น้อย รายละเอียดสเปคของมือถือยี่ห้อ Samsung Galaxy A24 สัดส่วน ยาว x กว้าง x หนา colon 162.1 x 77.6 x 8.3 มิลลิเมตร น้ำหนัก 195 กรัม หน้าจอ Super AMOLED ขนาด 6.5 นิ้ว ความละเอียดหน้าจอ 1080 x 2340 พิกเซล ชิปเซ็ต MediaTek Helio G99 การเชื่อมต่อ 4G LTE Nano SIM 2 Slash Wi-Fi 802.11b GNAC Dual Band Bluetooth 5.3 DPS ADPS ความจำภายใน 128 GB RAM 6 GB ความจำภายนอก Micro SD ระบบปฏิบัติการ Android 13 บวก One UI 5.1 ระบบความปลอดภัย ติดตั้งเซ็นเซอร์สแกนใบหน้าแบบ 2 มิติ ติดตั้งเซ็นเซอร์สแกนนิ้วด้านข้าง กล้องหลัง 4 ตัว กล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล f 1.8 PDF บวก OIS กล้องตัวที่ 2 ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล Ultra Wide กล้องตัวที่ 3 ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล Macro วิดีโอ 1080p 30 fps กล้องหน้า 13 ล้านพิกเซล f 2.2 แบตเตอรี่ 5,000 mAh บวก Fast Charge 25W ลำโพงเฉพาะด้านล่าง ระบบสแกนลายนิ้วมือด้านข้างบวกสแกนใบหน้า ช่องเสียบ USB-C ช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตร การป้องกันน้ำและฝุ่น ไม่ระบุ สี สีดำสีเงิน Silver Realme 11 X 5G มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดของ Realme ที่เน้นประสิทธิภาพของเครื่องแบบกำลังดี และมีกล้องที่ความละเอียดสูงเหมือนกัน และมีแบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่ และขุมพลังใหม่รองรับ 5G นี่เป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกันครับ รายละเอียดสเปคของ Realme 11 X 5G ขนาดตัวเครื่อง ยาว x กว้าง x หนา 165.7 x 76 x 8.1 มิลลิเมตร น้ำหนัก 190 กรัม หน้าจอ IPS LCD ขนาด 6.72 นิ้วความละเอียดระดับ 1080 x 2400 พิกเซล ชนิดกระจกกันรอย ไม่ได้ระบุ ตัวเครื่องกันน้ำกันฝุ่น ไม่ได้ระบุ ชิปเซ็ตประมวลผล MediaTek Helio 6100 บวกจุลภาคขนาด 6 นาโนเมตร กราฟิก Mali G57 MX2 RAM ขนาด 68 GB พื้นที่จัดเก็บภายใน 128 256 GB พื้นที่จัดเก็บภายนอก Micro SD การเชื่อมต่อ 5G 4G LTE Wi-Fi AC Bluetooth 5.2 ลำโพง เฉพาะด้านล่าง โพสการเชื่อมต่อ ช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตร USB-C กล้องดิจิทัลด้านหน้า ตัวหลักความละเอียด 8 ล้านพิกเซล วิดีโอ 1080 พาว 30 fps กล้องดิจิทัลด้านหลังจำนวน 2 ตัว แบ่งออกเป็น กล้องหลังความละเอียด 64 ล้านพิกเซล พร้อมกับ PDF กล้อง เดทความละเอียด 2 ล้านพิกเซล วิดีโอถ่ายได้ที่ 1080p 30 fps LED Flash ระบบปลดล็อก สแกนนิ้วมือด้านข้าง ระบบสแกนใบหน้า แบตเตอรี่ความจุ 5,000 mAh รองรับระบบชาร์จไฟเร็ว 33W แบบ USB-C ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android 13 บวก Realme UI 4.0 สี Midnight Black Glory Black Sunrise Gold Glory Gold Redmi Note 12 4G มือถือรุ่นใหม่ที่เน้นความคุ้มค่าได้กล้องที่ครบทั้งมุมกว้าง กล้องปกติ แถมยังรองรับเทคโนโลยีจัดเต็มไม่น้อยเลยครับ กันน้ำ IP53 ความจำเยอะ กลายเป็นอีกรุ่นที่น่าคบหาอีกตัวหนึ่งในงบ 6,999 บาท รายละเอียดสเปคของ Redmi Note 12 ขนาดตัวเครื่อง 65.66 x 75.96 x 7.85 มิลลิเมตร น้ำหนัก 183.5 กรัม หน้าจอขนาด 6.67 นิ้ว ใช้หน้าจอ Super AMOLED Display ความละเอียดหน้าจอ 1080 x 2400 Refresh Rate 120 Hz ความสว่าง 1,200 นิต กระจกหน้าจอ Corning 0 Gorilla 0 Glass 3มาตรฐานการกันน้ำ IP53 ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 685 GPU Adreno 610 RAM 6 GB แบบ LPDDR4X ความจำในตัว 128 GB แบบ UFS 2.2 เพิ่มความจำผ่าน Micro SD ความจุสูงสุด 1 TB ระบบปฏิบัติการ Android 13 บวก MIUI 14 การเชื่อมต่อ 4G Wi-Fi 5 AC DPS Bluetooth 5.0 ADPS DPS ช่องเสียบ USB-C บวกช่องเสียบหูฟัง รองรับ Nano SIM ทั้งหมด 2 ช่องบวก Micro SD Triple Slot ระบบเสียง เฉพาะด้านล่าง ระบบไมโครโฟน 2 ด้านบน และล่าง กล้องมีหลังประกอบด้วย 2 ตัวด้วยกันประกอบด้วย กล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล PDF บวก 41 Super Pixel กล้องมุมกว้าง ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล มุมมองกว้าง 120 องศา กล้อง มาโคร ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล รองรับการถ่ายวิดีโอ FHD 30 fps กล้องหน้าความละเอียด 13 ล้านพิกเซล FHD 30 fps แบตเตอรี่ 5,000 mAh รองรับกำลังชาร์จไฟ 33W ระบบความปลอดภัย สแกนใบหน้า และสแกนนิ้วมือในหน้าจอ สี Arctic Grey Mint Green Ice Blue สำหรับครั้งหน้าทีม สนุกฮีเทชจะรวมมือถือกลุ่มไหนมาให้คุณได้ดูอีก สามารถติดตามต่อในครั้งหน้าครับ